สวัสดีค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุไฟนะคะ ครึ่งหลังนะคะ กันยายนนะคะ สิบ วันสุดท้ายของเดือนกันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ ดูซิว่าเป็นอย่างไร ขอ Wisdom Card หนึ่งใบค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุไฟค่ะ ว้าว สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณร้องขอไว้นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ บางท่านเกิดวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ หรือพลังงานคู่ของคุณนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ว่าจิตที่คุณอธิษฐานร้องขอไว้เห็นไหมคะ สมาธิศีลจะทำให้คุณรู้สึกว่าได้ ได้เจอคู่ที่เขาทำให้คุณรู้สึก มีสมาธิมีความใจเย็นมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สิ่งที่คุณอธิษฐานต้องการจะออกมาจิตวิญญาณแล้วก็พลังงานของคุณ ความรักความสัมพันธ์ก็เป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขอให้เชื่อไว้ว่า สิ่งสวยงามกำลังรอคุณอยู่นะคะ เห็นด้านล่างนี้ไหมเอ่ยนะคะ เป็นเงาของรูปคนนะคะ รูปใบหน้าคนนั้นที่คุณส่งจิตส่งความรู้สึกมาดึงดูดมา จงมาเป็นของฉัน เจอคู่แท้รักแท้สิ่งที่คุณต้องการ เพราะนั้นสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอนะคะ จะเป็นจริง สิ่งที่คุณอธิษฐานความรักไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะคะ พลังงานแห่งแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่ทารอตค่ะ ความรักชาวธาตุไฟค่ะ ความรักชาวธาตุไฟ ครึ่งหลังกันยายน สิบ วันสุดท้ายของเดือนนี้ค่ะ แปดถ้วย มีใครรอคอยคุณอยู่นะคะ การรอคอยที่จะได้ตกลงและตัดสินใจในความสัมพันธ์ หรืออะไรพลังงานเก่าๆที่คุณกำลังที่จะได้คุยได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นะคะ ตัวตนของเขาเป็น The Emperor นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็น The Emperor เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นและก็จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่ ขี้หึง ขี้หวงนะคะ ชอบควบคุมนะคะ นิ่ง เงียบสงบ เป็นคนที่พร้อมแต่งงานพร้อมดูแลคนรักเป็นอย่างดีนะคะ ไลฟ์สไตล์ The Emperor เป็นระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ ถ้าเขาถ้าเขาอายุน้อยกว่านะคะ ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆกว่าคุณ และในอนาคตคนคนนี้เป็นคนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนเป็นเจ้าคนนายคนแน่นอนนะคะ The Emperor ชอบควบคุมนะ ชอบ control นะคะ นิ่งไว้ก่อน สยบไว้ก่อน แต่เก็บทุกรายละเอียดนะคะ เป็นคนที่ พูดจาไม่ค่อยจะเดิมๆ ซ้ำๆเท่าไหร่นะคะ พูด พูดจริง แล้วก็ไม่ให้ความหวังความเพ้อฝันเท่าไหร่ มีความเป็นคนที่ทำอะไรตรงๆ แสดงออกตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก แต่มันจะเป็นอะไรที่โรแมนติกแบบตรงๆ แข็งๆ ของเขานั่นแหละค่ะนะคะ ด้วยความที่ look like เป็นคนที่ดุ แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly ดูอบอุ่น จิตใจดีนะคะ คุณจะรู้สึกว่า สิ่งที่คุณต้องการ คือคนคนนี้เวลาที่คุณได้เจอเขา คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่น อย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่ใบแรก คุณดึงดูดมา คุณอยากได้คนที่เขา เขามีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำให้ชีวิตของคุณ เป็นคนที่มีจิตใจดี และเป็นคนที่น่ารักกับคุณมากๆ คุณจะรู้สึกว่าปลอดภัยกับคนคนนี้ เป็นคนที่คุณอธิษฐานแล้วก็ร้องขอ เขาจะเป็นคนที่ มีความชัดเจน เคลียร์ กระจ่าง และเข้าใจ เพราะไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นคนที่ทำอะไรตรงๆ แสดงออกตรงๆ นะคะ จะชอบมาเจอหน้ากันแล้วคุยกันด้วยเหตุและผลมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ และเป็นคนที่อาจจะ ไลฟ์สไตล์เหมือนกับว่า ไม่ชอบอะไรที่ เป็นอะไรที่แบบ ไม่ real ไม่จริง เขาก็จะไม่ชอบเหมือนกันนะคะ เขาจะเป็นคนที่อะไรที่เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ มากกว่า แล้วก็เป็นคนที่ จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จากที่คุณเป็นคนที่เป็น Queen of Wands จากที่จากที่ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความใจร้อน มีความเป็นผู้นำ มี passion active จะต้องทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา ทำงานเก่ง hard work ทำงานหนักเหมือนเหมือนผู้ชายเลยอะไรแบบนี้ หรือว่าคุณผู้ชายก็เป็นคนที่ทำงานหนักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขาทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกว่า slow life นิ่งมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณจะมีความอีโก้ ดื้อ เข้มแข็งหนักแน่น support ดูแลตัวเองได้ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะ สวยเซ็กซี่ดูหล่อ มีเสน่ห์ดูภูมิฐานนะคะ ตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะแบบ จะทำให้คุณได้รู้สึกว่า เขาไม่เหมือนกับใคร นะคะ เพราะคุณชอบคนที่มีความเป็นผู้นำกว่านั่นเอง ชอบคนที่มีความเป็นผู้นำกว่าคุณ ฉลาดกว่าคุณ และมีความเพียบพร้อมทุกอย่างกว่าคุณ เขาอาจจะมีความที่แตกต่างกับคุณเรื่องของคุณวุฒิวัยวุฒิก็ได้ หรือว่า power ที่แตกแตกต่างกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเป็น The Emperor แล้ว เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ มั่งมีมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองแล้ว หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ธาตุไฟนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ใบแรกนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะบอกไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีลูกติดก็ได้นะคะ บางท่าน หนึ่งคนสองคนนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ถ้าได้เจอแล้วนะคะ ธาตุธาตุไฟยังไงเขาก็รอคอยมาพบเจอกับคุณค่ะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ ไลฟ์สไตล์เขา เขาหรือเธอคนนั้นรักคือรักใช่คือใช่ นะคะ ก็จะรักแล้วก็ดูแลคุณแบบนั้นไปทางชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนจิตใจดี sensitive อ่อนโยนแล้วก็อ่อนไหวนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ คือคุณกับเขาอะค่ะมีอะไรที่เหมือนกัน มี energy พลังงานที่เหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสอะไรเหมือนกัน และถ้าอะไรที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจน มันจะมีเรื่องของการได้ได้คุยได้เคลียร์กันอย่างชัดเจน แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาทิ้งช่วงเวลาหน่อย เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ control ใช่ไหมคะ เขาจะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปยังไง เขาจะ control เขาจะจัดการ เขาจะวางแผน เขาจะคิดมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีเรื่องอะไรดราม่าก็จะนิ่งเงียบก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นลุค The Emperor คุณจะต้องโดนดุ แน่ๆเป็นบางครั้งด้วยไลฟ์สไตล์ของเขามีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะดุคุณจะเอ็ดคุณให้คุณรู้สึกว่า เหมือนกับปลุกให้คุณได้รู้สึกว่าคุณโตแล้วนะ คุณต้องมีเหตุผลนะ คุณต้องมีความเป็นผู้ใหญ่นะ คุณต้องมีความใจเย็นๆอะไรแบบนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ คือคุณกับเขามีความเป็นผู้นำกันทั้งคู่ ลุคนะคะ ใน energy พลังภายนอก แต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่า นิ่งกว่า เงียบกว่า สุขุมนุ่มลึกกว่านะคะ เขาสามารถควบคุมและ control คุณได้ เขาไม่ได้แบบควบคุมและ control อะไรคุณขนาดนั้น แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณนิ่งและคุณใจเย็นมากขึ้น การกระทำคำพูดระยะทางของเขาเพื่อพิสูจน์ให้คุณได้เห็น เพราะเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีมั่นคงเป็นยังไงนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกได้กับการกระทำของเขาคำพูดของเขา และทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแสดงออก เพราะเขาจะเป็นคนที่ตรงๆอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังไม่เจอคุณจะได้เจอเขาลักษณะไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกไปนะคะ เพราะชาวธาตุไฟคุณจะได้ตกลงตัดสินใจในความสัมพันธ์ ถ้าเป็นพลังงานเก่าๆที่คุณรอคอยอยู่นะคะธาตุไฟจะได้ชัดเจน ชัดเจนตกลงแหละว่าคุณจะ ไปต่อหรือว่า move on นะคะ ชาวธาตุไฟใครที่รอพลังงานเก่าๆเนาะ พลังงานใหม่ๆก็คุณจะได้พบเจออย่างแน่นอนนะคะ Helpful people นะคะ ชาวธาตุไฟคุณจะเจอ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็อบอุ่น เขาจะเป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือเป็นคนที่มีบริวารเยอะแยะมากมาย ที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ เป็นคนที่แบบเป็นคนที่อบอ้อมอารีกับผู้คนหรือว่าคนรอบข้างนะคะ เพราะฉะนั้น you already คุณเจอ คุณอาจจะพร้อมแล้วที่จะได้เจอเขาหรือคุณเจอเขาแล้วก็ได้ชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะมาส่งเสริมให้คุณเป็นคนที่ อบอ้อมอารีมากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น จากที่คุณรู้สึกว่า คิดแต่เหตุผลของตัวเองเป็นหลัก แล้วบางทีอาจจะไม่คิดถึงเหตุผลของคนอื่น ทำให้คุณดูเป็นคนใจร้อน และมีการตัดสินใจอะไรที่ชัดเจน แล้วก็คล่องแคล่วว่องไว แต่คนคนนี้จะทำให้คุณนิ่ง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ อย่างที่บอกนะ แล้วมุมมองความรักความสัมพันธ์หรือว่ากับคนคนนี้คุณอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไป เพราะว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีความแตกต่างจากคนอื่น ที่คุณได้พบเจอมานะคะ ชาวธาตุไฟนะ ขอไพ่สำหรับนี้ค่ะ สักสามใบ March นะคะ อาจจะเจอใครที่เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุไฟเนาะนะคะ หรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ เร็วๆนี้ มาค่ะ Marriage ค่ะ แหม ชาวธาตุไฟบางท่านได้เหมือนกับอาจจะได้ตกลงในความสัมพันธ์หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนมีนานะคะ ในปีหน้านะคะ เรา move ไปปีหน้าเนาะนะคะ หรืออีกสามเดือนนี้ก็เป็นไปได้เนาะนะคะ หรือคุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนค่ะ ชาวธาตุน้ำไม่ต้องกลัวเลย ไดมอนด์ ได้ทั้งแหวนเพชร ได้ทั้งแหวนทองแต่งงาน ได้ทั้งมีงานเวดดิ้งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับคนที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เคียงคู่เคียงข้างกันจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ ใครที่ยังไม่เจอเดี๋ยวคุณจะได้เจอแน่นอน ใครที่เจอแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรห่างๆนิ่งๆกันเดี๋ยวจะได้ตกลงตัดสินใจและเคลียร์ว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นะคะตัดสินใจให้ดีด้วยเหตุและผล ดูที่การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลาค่ะ จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ เพราะเราจะเป็นคนที่เลือกและตัดสินใจด้วยความรักที่เราลิขิตเองและเลือกเองนะคะ ทุกอย่างเราเลือกเองค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ชาวธาตุไฟขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆท่าน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ